ถ้าพวกเจ้าแพ้ คุณหนูรองเจียงต้องกลับหอพรหมจารีด้วยตัวเอง มาแล้วมาแล้ว ไม่จบง่ายๆแน่แบบนี้
คุณชายหลี่ ท่านไม่รู้ พวกเขาทำเกินไปแค่ไหน พวกเขาจะเดิมพัน ถ้าหากแพ้ พวกเราต้องคุกเข่าให้
เมิ่งหงจิน เจ้านี่เป็นคนชั่ว ชิงฟ้องก่อนเชียวนะ
ทุกคนต่างเป็นบัณฑิตร่วมสำนัก เหตุใดต้องคุกเข่ากันไปมา ถ้าเกิดลือกันออกไปคงไม่น่าฟัง
คุณชายหลีช่างมีปัญญาจริงๆแต่ว่าคุณชายหลีจะต้องสั่งสอนคนในกลุ่มพวกเจ้าหน่อยแล้ว
เมื่อครู่ข้ารู้ว่าการเดิมพันนี้เกิดจากเรื่องคุณหนูรองเจียงเคยอยู่หอพรหมจารี ย่อมไม่อาจกล่าวโทษผู้อื่น ในเมื่อพวกเจ้าอยากเดิมพันนัก เอาแบบนี้ดีไหม เราสองกลุ่มมาแข่งกัน ถ้าพวกเจ้าแพ้ คุณหนูรองเจียงต้องกลับหอพรหมจารีด้วยตัวเอง
โอ้ฮะ
เขาว่าเล่นแรงไปนะ
ไม่สิ้นแน่นอนแบบนี้
กลับหอพรหมจารีเหรอ
เมิ่งหงจินเน่ะกัดคนก่อนทำไมเจียงหลีต้องกลับไปด้วยเล่า
ไม่ก็แบบนี้ หากพวกข้าแพ้ ข้าหลีเหลียน ยอมออกบวชเป็นพระ
จริงเหรอเนี่ย เอาแบบนี้เลยเหรอ จะยอมไหม
เจียงหลี จากนี้เป็นต้นไปเจ้าก็คือข้า ข้าก็คือเจ้า วันหน้าเส้นทางที่เราเดินต้องเลือกด้วยตัวเอง จะไม่มีใครมาไล่เราตามใจชอบได้อีก ทุกอย่างเริ่มต้นที่หอพรหมจารี ข้าจะพาเจ้าออกไป และไม่หันหลังกลับมาอีก
คุณชายหลี เดิมนี่เป็นเรื่องระหว่างข้ากับแม่นางเมิ่ง อย่าลากท่านกับคนอื่นมาเกี่ยวจะดีกว่า
คุณชายเย่ หากเจ้าเปลี่ยนใจมาเข้ากลุ่มพวกข้า การเดิมพันเมื่อครู่ ถือเป็นโมฆะทั้งสิ้น
ท่านเป็นขุนนางมาหลายปี เคยฆ่าพยัคฆ์หรือไม่
สะบั้นในดาบเดียว ข้าไม่คิดอะไรทั้งนั้น
ไม่ต้องเป็นโมฆะ การเดิมพันนี้ ข้าตกลง
ดี รับปากแล้ว
ไม่คืนคำ